ช่วยยก ไปยกจ้าจับข้างนึงจับข้างนึง
Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ วันนี้โจซีก็จะมาให้ชมบรรยากาศในการที่โจซีไปซื้อของนะคะที่เพื่อที่จะเอามาทำขายนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นบรรยากาศร้านตลาดขายส่งนะคะ เป็นเขาเรียกว่า wholesale นะคะเพื่อนๆ wholesale ที่นี่นะคะ คุณจะต้องมีบัตรสมาชิกนะคะ การที่จะทำบัตรสมาชิกได้คุณจะต้องจดทะเบียน เขาเรียกว่าจดทะเบียนบริษัทนะคะเพื่อนๆ หรือ LLC นะคะสำหรับอเมริกาเนาะสำหรับหัวข้อที่โจซีจะพูดให้ฟังนี่ก็จะเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังก็เช่นเคยเนาะเพื่อนๆ เห็นเพื่อนๆ อยากจะฟังเข้ามาโจซีก็อ่ะเห็นวิวดีก็เอาดูดิ <laughs> ก็เล่าต่อเล่าต่ออือฮึตอนสมัยที่โจซีมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนาะเพื่อนๆก็กว่าจะได้ลูกมาก็3 ปีเนาะ3 ปีเนี้ยโจสีก็ตั้งท้องนะเพื่อนๆ ตอนที่ตั้งท้องนี่ก็โจสีก็รักแม่สามีมากเลย ไม่รู้จะรักอะไรเอาอะไรมารักนักหนาโจสีอยากจะไปนอนบ้านแม่สามีนะเพื่อนๆ แต่โทรไปทีไรแม่สามีก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอกเออไม่ต้องมา จน9 เดือนโจสีคลอดโจสีก็ไม่เคยได้ไปนอนบ้านแม่สามีเลยนะเพื่อนๆ ก็ร้องไห้อยากจะไปนอนบ้านแม่สามีเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้เออฮะคงจะเป็นแบนดอนนะเนาะเพราะแบนดอนเขาเกิดมาเนี่ยเขารักแม่สามีมากเลยนะเพื่อนๆ เชื่อไหมโจสีนิสัยไม่ดีนะเพื่อนๆโจสีเคยสอนลูกว่าแบนดอนอะไรเงี้ย รู้ไหมยายสุนีอ่ะเขาไม่รักแม่นะยายสุนีเกลียดแม่แบนดอนก็ไม่ต้องไปรักยายสุนีหรอกยายสุนีอ่ะไม่จริงใจหรอกแกบอกว่า I love you อ่ะแกไม่ love แบนดอนหรอกแก love ไปพูดได้เฉยๆแบนดอนบอกว่า อันนี้แบนดอนหัดพูดนะคะแบนดอนบอกว่าไม่นะมามียายสุนีรักแบนดอน he love she love me แบนดอนกับ daddy อ่ะรักยายสุนีนะยายสุนีก็รัก daddy ด้วยรักพ่อด้วยรักแบนดอนด้วยเขาว่างี้ ลูกโจสีไม่ได้เอาความโจสีนะเพื่อนๆ <laughs> เขาบอกว่างั้นแม่มามีน่ะมาแปลเป็นไทยกันเนาะแม่น่ะ ก็อยู่ห่างๆยายสุนีไว้ถ้ายายสุนีมาแม่ก็ไปอยู่ไกลๆก็อย่าไปอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันแล้วมันก็ทะเลาะกันนะ <laughs> โดนลูกสอน เออ อันนี้เขาพูดตั้งแต่เขาหัดพูดได้นะเพื่อนๆ5 ขวบเลยโจสีสอน เห็นไหมยายสุนีไม่มาหาเนี่ยเขาไม่รักหรอกอะไรเงี้ยโจสีก็พยายามบอกลูกอย่างเงี้ยแต่ลูกโจสีไม่เชื่อนะคะเขาบอกว่า โอ้ยไม่รักได้ไง เจอกันทีไรยายสุนีก็หานู่นหานี่มาให้ เอาเงินให้แวนดอนอีกอะไรเงี้ย เขารัก แต่เขาอาจจะไม่รักแม่ แต่เขารักแวนดอนกับพ่อนะอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆตอนที่โจสีคลอดลูกใหม่ๆโจสีก็ไม่รู้วิธีเลี้ยงลูกเนาะ โจสีก็คาดหวังว่าแม่สามีจะมาช่วยจะมาสอนเราที่ไหนได้ แกบอกว่ามีงานเยอะ มาไม่ได้หรอก สีก็ร้องไห้จนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เพราะว่าเลี้ยงลูก คือมันกังวลอ่ะ มันเลี้ยงลูกมันไม่เคยมีลูกอ่ะ แต่ว่าก็โชคดีที่สามีก็ลางานเป็นเดือนเลย โจสีไม่เคยเก็บขี้ลูกเลยนะ ตอนคลอดออกมาใหม่ๆอ่ะ เพราะว่าเรา เป็นบ้าน่ะ พูดได้เลยว่าตัวเองเป็นบ้า ไม่เก็บขี้ลูก ไม่อาบน้ำลูก สามีลางานมาเลี้ยงลูกเป็นเดือนๆเลยอะ ตอนนั้นอ่ะ ก็ต้องขอบคุณตาบีแหละ แวนดอนโตมาได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสามีที่เก็บขี้ลูก โจสีไม่ค่อยได้ทำนะเพื่อนๆนี่คือก็นิสัยไม่ดีของโจสีนะ แล้วก็เพราะว่าตอนนั้นเราเครียดแล้วก็เป็นซึมเศร้าเป็นอะไรไม่เอาอะไรสักอย่างเลย เพราะว่าตอนพอถึงเวลามาจะเล่าให้ฟังตอนคลอดลูกอะ ตอนคลอดลูกอะรู้ไหม แม่สามีอะเอาอาหารมาให้กินอะ เขาเอาอาหารทะเลมาให้โจสีคลอดวันแรกนะเขาเอาก๋วยเตี๋ยวทะเลมาให้โจสีกิน แล้วทีนี้โจสีก็ผิดกรรม คือบางคนอาจจะบอกว่า อุ๊ย ฝรั่งเขาก็กินนะ ฝรั่งเขาก็กินนี่ พวกคลอดออกมาเขากินซีฟู้ด เลือดคนไทย เลือดเอเชียกับเลือดฝรั่งไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ คนไทยนี่ต้องกินนั่นกินนี่ไม่ได้ นี่คือมันเป็นเลือดของเรา อย่างนมที่อเมริกาเนี่ย คนเลือดเอเชียนี่จะกินไม่ได้นะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะแพ้ อย่างโจสีก็กินไม่ได้ เพื่อนโจสีก็กินไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้เราท้องอืด มันจะมีสารอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่จะทำให้เรา มันเลือดเรามันไม่ได้ อย่างโจสีเนี่ยแม่สามีเอานั่นมาให้กิน เอาซีฟู้ด โจสีก็นึกว่าแม่สามีเขาไม่รู้ แล้วทีเนี้ย โจสีมารู้อีกทีตอนหลังตอนน้องสาวคลอดลูก แล้วแม่สามีมาด่าโจสีว่าทำไมถึงได้เอา ปลาหมึกใส่น้ำซุป แล้วแม่สามีบอกว่ารู้ไหมคนคลอดลูกเขาไม่กินซีฟู้ด คือคนเอเชียเราอ่ะเขาไม่ให้กินอาหาร ไม่ให้กินอาหารทะเลก็บอกนี้ เราก็บอกเอ้า แล้วอีทำไมตอนกูคลอดอ่ะถึงเอามาให้กูกินล่ะอะไรเงี้ย เราก็เลยนึกได้ไง อันนี้ก็ความร้ายของแม่สามีของดิฉันนะคะเพื่อนๆร้ายมาก แล้วกว่าที่โจสีจะหายนะ หมอบอกว่าจะต้องเอามาดูดเอาไขสันหลังของโจสีอะไปเทสอะเขาบอกว่าเอาอะไรสักอย่างต้องไปนอนให้เขาดูดเอาไขสันหลังออก แต่ว่าโจสีโชคดีที่โจสีโทรไปหาแม่ แม่บอกว่า ไม่เป็นคือตอน6 โมงเย็นเนี่ยมันจะปวดหัวปวดเหมือนหัวจะระเบิดเหมือนกำลังจะตายอ่ะปวดทุกวันเลยจุดสีปวดเป็นเดือนๆเลย คือบ้านเราก็เรียกผิดกรรมอ่ะกินของแสลงอ่ะบ้านเราอ่ะแล้วทีเนี้ยโจสีก็โทรไปบอกแม่ว่าจะตายแล้วอะไรเงี้ยมันปวดมันมาตรงเวลาเลยอะไรเงี้ย แม่ก็เลยบอกว่าให้อาบน้ำ ใส่น้ำร้อนอ่ะร้อนให้มากที่สุดเอาที่เราทนได้อ่ะแต่ให้ร้อนมากที่สุดก็คือห้ามใช้แชมพูห้ามใช้สบู่ ลดหัวลงมาให้ทำทุกวัน เจ้าสีหายเพื่อนๆแค่อาทิตย์เดียวเจ้าสีหายหลังจากที่บอกแม่นะ นั่นแหละนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เจอเนาะ ในการอยู่ที่นี่นะ ที่รอดมาได้นะดิฉันรอดมาได้เนี่ย ดิฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะเจอแบบนี้อะไรเงี้ยคือเราไว้ใจอ่ะเราไว้ใจเราก็คิดว่าใครเอาอะไรให้กินเราก็กินคือเราไม่รู้เลยแหละเราไม่เคยมีลูกและพ่อแม่เราก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย อือฮึ ก็แล้วก็อะไรอีกอะ สิ่งที่พอตอนเด็กๆเนาะตอนที่แบรนดอนเด็กๆอ่ะจะสีไปตัดไม้ไผ่ใช่ไหม เราก็อยากจะให้แม่สามีอ่ะมาช่วยดูให้หน่อยเพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกไปตัดไม้ไผ่ด้วยอะไรเงี้ยเชื่อไหมสมัยนั้นอ่ะเวลาเราไปขายของก็เหมือนกันเราจะฝากลูกไว้กับแม่สามีอ่ะเขาไม่รับนะเพื่อนๆแกบอกไม่รับแกไม่เลี้ยงแกทำเป็นฝรั่งเลยนะแกบอกไม่อ่ะติดธุระจะทำนี่มั่ง ไม่สะดวกบ้างนี่บ้างอะไรเงี้ยจน เนี่ยทุกวันเนี้ยจนจุดสีเลี้ยงเองมา ไม่ต้องท้อนะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศที่ทำแล้วมีลูกแล้วไม่มีใครช่วยเนี่ยกัดฟันเลี้ยงไปเลยเนี่ยเห็นไหมลูกโจสีตอนนี้จะ10 ขวบแล้วนะเพื่อนๆ ทุกวันนี้ช่วยโจสีได้หลายอย่างเลยนะ นู่นนี่นั่นช่วยแม่ขายของช่วยแม่ยกของอะไรที่หนักเดี๋ยวยิ่งเด็กผู้ชายนะเก่งมาก ค้ำคูณ ลูกโจสีนี่ค้ำคูณมากเลยนะเพื่อนๆคืออาจจะเป็นเพราะเราเนาะเป็นบุญเราอะเรากตัญญูกับพ่อกับแม่เราอะแล้วลูกเราอะ แม้แต่หันหลังอะเราก็ยังกตัญญูกับพ่อกับแม่ พอลูกเราอะมันเหมือนบุญคืนทุนให้เราเลยนะโจสีได้กินแห้งลูกเลยได้พี่น้องโจสีได้กิน ได้ช่วยเขาเรียกบ้านเราก็เลยได้กินแหงอะค่ะแต่ภาษาไทยไม่รู้เนาะ นั่นแหละ ข่อยได้ใส่เวียกลูกข่อยแล้วพี่น้องเอ้ยคู่มือนี่นะ มันก็เลยทำให้โจสีนี่ผ่อนคลายนะเพื่อนๆไม่ เขาเรียกว่าให้อภัยอะให้อภัยแล้วก็ไม่โกรธไม่อะไรแม่สามีแล้วแต่ถ้าแกด่ามาอีกก็โกรธนะ ก็คือบล็อกอ่ะก็ยังบล็อกเหมือนเดิม <laughs> บล็อกการติดต่อทุกช่องทางเหมือนเดิมพอหายโกรธแล้วค่อยเปิดโอเค คลิปจบแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะรักทุกคนค่ะจุ๊บจุ๊บ